พลเอก ไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เราต้อนรับ คณะตรวจเยี่ยม ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์สุขบาน
มีพระราชประสงค์ให้ผู้ต้องขังได้รับสิทธิอย่างเท่าเทียมกันในด้านสาธารณสุขและการแพทย์ณเรือนจำอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นเรือนจำขนาดเล็กอยู่ติดชายแดนไทยเมียนมามีผู้ต้องขังชายหญิงรวมสามร้อยสี่คนซึ่งได้รับพระราชทานครุภัณฑ์ทางการแพทย์
กรมวังผู้ใหญ่
สิบห้า รายการจำนวน สิบเก้า ชิ้นสำหรับใช้ตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้นและอุปกรณ์พระราชทานในการฝึกอบรมผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโครงการอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ มีผู้ต้องขังที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลแม่ข่ายคือโรงพยาบาลแม่เสรียง สองร้อยเก้าสิบสอง คนและมีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าไปตรวจผู้ต้องขังในเรือนจำเดือนละหนึ่งครั้งนอกจากนี้มีการตรวจคัดกรองป้องกันและควบคุมโรคต่างๆ เช่น โรคจิตเวช วัณโรค และไข้เลือดออก ทำให้ผู้ต้องขังได้รับการรักษาและมีสุขภาพร่างกายที่ดี ไม่เกิดโรคติดต่อและโรคระบาดในเรือนจำ ปัจจุบันมีพยาบาล สอง คนและอสรจ สิบสี่ คน เรือนจำยังได้จัดทำบ่อบำบัดน้ำเสีย ตามคำแนะนำของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ก่อนระบายน้ำลงสู่แหล่งน้ำภายนอก จากนั้นเดินทางไปติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลแม่ข่ายที่โรงพยาบาลแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการรับผู้ต้องขังป่วยมารักษาต่อโดยได้รับอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานเพื่ออำนวยความสะดวกในการรักษาประชาชนในพื้นที่เช่นเครื่องควบคุมการให้สารทางขออภัยครับเครื่องควบคุมการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำเครื่องวัดความดันโลหิตแบบสอดแขนชุดตรวจหูตารถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตขั้นสูงเครื่องอัลตราซาวด์ตรวจอวัยวะภายในและเครื่องช่วยหายใจ ตอนบ่ายเดินทางไปยังทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ต้องขังหญิง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนได้รับพระราชทานครุภัณฑ์ทางการแพทย์ สิบแปด รายการจำนวน ยี่สิบสอง ชิ้นใช้ตรวจรักษาพยาบาลในเรือนจำเพิ่มศักยภาพในการให้บริการเทียบเท่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและอุปกรณ์พระราชทานในการฝึกอบรมผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโครงการอสรจ เช่นหุ่นสาธิต ซี พี อาร์ เพื่อฝึกช่วยฟื้นคืนชีพที่ผ่านมาให้บริการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเต้านมด้วยรถเอ็กซเรย์พระราชทานจากโรงพยาบาลนครพิงค์เดือนละหนึ่งครั้งมีการคัดกรองสุขภาพผู้ต้องขังแรกรับเช่นโรค เอช ไอ วี ซิฟิลิส และไวรัสตับอักเสบซี ปัจจุบันมีพยาบาลเรือนจำ หก คน และอสรจ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน นอกจากนี้มีการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังหญิงตามข้อกำหนดกรุงเทพในทุกมิติเพื่อเตรียมความพร้อมในการกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพโดยเฉพาะการฝึกอาชีพเช่นการเย็บผ้าทอผ้าด้วยกี่เอวและปักผ้าโดยผลิตภัณฑ์ส่งไปจำหน่ายภายใต้แบรนด์ Inspire เป็นการสร้างรายได้ให้แก่เรือนจำและผู้ต้องขังโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงยุติธรรมที่ต้องการให้ผู้ต้องขังได้รับบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขเท่าเทียมกับประชาชนทั่วไปตามหลักมนุษยธรรม